ลองนึกภาพดูสิครับ ทีมฟุตบอลไทยตัวแทนใน เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยังคงดิ้นรนหาชัยชนะนัดที่ สอง ในศึกใหญ่ระดับเอเชียนี้ไม่ได้เลยหลังจากที่พ่ายแพ้ต่อเมลเบิร์นซิตี้ไป หนึ่งถึงสอง ในนัดล่าสุด ซึ่งเป็นนัดที่ สาม ของรอบลีกสเตจและนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าห่วงใจสำหรับแฟนบอลไทยอย่างเราๆที่ติดตามการแข่งขัน เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้ เอาไว้สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักรายการนี้ เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทคือการแข่งขันฟุตบอลระดับสูงสุดของทวีปเอเชียที่รวบรวมทีมชั้นนำจาก หากประเทศต่างๆมาเจอกันในรูปแบบลีกสเตจก่อนเข้าสู่รอบแพ้คัดออกช่วยให้ทีมได้เล่นกันหลายนัดเพื่อหาผู้ชนะที่แท้จริงมากขึ้นเทียบกับรูปแบบเก่าที่เน้นรอบแพ้คัดออกเป็นหลักและนี่แหละคือจุดที่มันน่าสนใจเพราะทำให้การแข่งขันดูเดือดและน่าติดตามยิ่งขึ้นสำหรับผู้ชื่นชอบฟุตบอลระดับทวีป แต่ให้มาดูผลการแข่งขันรอบลีกสเตจนัดที่ สาม ของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันเถอะครับ ซึ่งครอบคลุมทั้งโซนตะวันออกและโซนตะวันตกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากประเทศไทยของเราที่เพิ่งได้มาร์คแจ็คสันโค้ชชาวอังกฤษเข้ามาคุมทีมใหม่ๆยังคงไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้หลังจากบุกไปเยือนเมลเบิร์นซิตี้ที่ออสเตรเลียและแพ้ไป หนึ่งถึงสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาปัจจุบันพวกเขาเล่นไปแล้ว สาม นัดแต่ได้แค่ สาม คะแนนเท่านั้นนี่อาจจะเป็นช่วงปรับตัวสำหรับโค้ชใหม่ที่ต้องหาทางทำงานกับทีมที่มีความคาดหวังสูงแต่แฟนๆบางคนอาจสงสัยว่าปัญหาอยู่ ที่การปรับตัวหรือกลยุทธ์การเล่นที่ยังไม่เข้ากันดีพอ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่มันน่าสนใจและอาจสร้างความเห็นต่างกันได้เพราะบางคนมองว่าการเปลี่ยนโค้ชกลางทางอาจเป็นการแก้ปัญหาที่เร็วไปหน่อยในขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการนำพาทีมกลับมาดีขึ้นเหมือนทีมอื่นๆที่เคยพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยผ่านช่วงตกต่ำมาแล้ว เอาล่ะมาดูสรุปผลการแข่งขันทั้งหมดกันเลยครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพรวมของการดวลกันระหว่างทีมต่างๆในโซนตะวันออกและโซนตะวันตก โซนตะวันออก เมลเบิร์นซิตี้ออสเตรเลียเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไทยไป สองถึงหนึ่ง นี่คือเกมที่บุรีรัมย์ยังคงหาชัยเหนือทีมจากออสเตรเลียไม่ได้แม้จะมีโค้ชใหม่มาช่วยแต่การป้องกันและการโจมตียังต้องปรับปรุงให้เข้ากันมากกว่านี้เพื่อไม่ให้เสียเปรียบในสนามที่ยากลำบากแบบนี้ อุนซาน เอช ดี เอฟ ซี เกาหลีใต้ชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาญี่ปุ่น หนึ่งถึงศูนย์ เกมที่แสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอของทีมเกาหลีใต้ในการควบคุมเกมด้วยการเล่นที่เชิงรุกน้อยแต่แม่นยำเฉิงตูหลงเฉิงจีนแพ้ยาโฮดารุนตะซิมมาเลเซีย ศูนย์ถึงสอง ความประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อทีมจากมาเลเซียสามารถคว้าชัยจากทีมจีนได้ซึ่งอาจบอกได้ว่าทีมรองบ่อนกำลังมีฟอร์มที่ดีขึ้น เซี่ยงไฮ้พอร์ตจีนแพ้มาชิดาเซเวียญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสอง อีกหนึ่งเกมที่ทีมจีนต้องผิดหวังแต่ก็เป็นโอกาสให้ทีมญี่ปุ่นแสดงความแข็งแกร่งในแนวรุก กังวอน เอฟซี เกาหลีใต้เอาชนะวิเซลโกเบญี่ปุ่น สี่ถึงสาม เกมถล่มประตูที่สนุกสนานและเต็มไปด้วยการพลิกสถานการณ์หลายต่อหลายครั้งทำให้แฟนบอลตื่นเต้นไม่หยุด เซี่ยงไฮ้เซินหัวจีนชนะ เอฟ ซี โซลเกาหลีใต้ สองถึงศูนย์ ชัยชนะที่ช่วยให้ทีมจีนบางทีมยังคงอยู่ในเส้นทางที่ดีในโซนตะวันออก และนี่คือส่วนที่น่าสนใจและอาจสร้างความเห็นต่างกันครับ เพราะในขณะที่บางทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีบางทีมจากประเทศใหญ่ๆกลับเซอร์ไพรส์ในทางลบนี่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในฟุตบอลเอเชียหรือเปล่าที่ทำให้ทีมเล็กมีโอกาสมากขึ้น และสำหรับบุรีรัมย์การที่พวกเขาเป็นตัวแทนไทยเพียงทีมเดียวในรายการนี้ยิ่งทำให้ความคาดหวังสูงขึ้น แต่ผลงานปัจจุบันอาจทำให้แฟนๆสงสัยว่าทีมไทยพร้อมจะก้าวขึ้นสู่ระดับต่อไปหรือยัง นอกจากนี้ยังมีข่าวเกี่ยวข้องที่น่าสนใจด้วยครับ เช่นโค้ชแบนที่รับว่าการแข่งขันหลังจากแบงคอกคว้าชัยเหนือไลออนซิตี้เซเลอร์เป็นเกมที่กดดันมาก ลิงก์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บอลทาง อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสอง อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด แปด เอ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้า เอ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ สาม อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เก้า เอ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เก้า บี อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ บี อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้า เอ อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี เก้า อี แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เอ อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ เจ็ด อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี แปด แปด เอ อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เอ สอง อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เอ บี อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด บี เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด แอด อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด เอ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ แปด บี อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบห้า อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเก้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เอ แปด บี อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด เอ อี ศูนย์ บี แปด เอ สาม อี ศูนย์ บี เก้า แปด ซี อี ศูนย์ บี แปด เอ เอ ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับความเครียดในการแข่งขันระดับสูงหรือวูจวิตเอ็มมาวิเวที่เผยหลัง บี จี ปทุมบุกอัดคายา เอฟซี ลิงก์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทบอลทาง อี ศูนย์ บี แปด เอ เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี เก้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสอง อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด เอ เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด แปด เอ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เอ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี แปด เอ เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เอ เจ็ด อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เก้า ซี อี ศูนย์ บี แปด เอ สอง อี ศูนย์ บี แปด เอ บี อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้า เอ อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด บี ห้ อี ศูนย์ บี แปด เก้า บี อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี แปด อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เอ เอฟ อี ศูนย์ บี แปด เก้า เอ อี ศูนย์ บี แปด บี แปด อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี แปด เอ สอง อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ บี แปด เก้า เอฟ อี ศูนย์ บี แปด อี แปด บี อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของทีมไทยในลีกอื่นๆ นอกจากนั้นยังมีข่าวใหญ่ทางการเมืองกีฬาเช่นเอโอซีแบนอินโดนีเซียจาก ฮาระเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพันสามสิบหก เพราะปฏิเสธวีซ่านักกีฬาอิสราเอล ลิงก์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บอลไทย คอม อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้า เอ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสอง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด อี แปด บี อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี แปด เอ สอง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบห้า อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ เอ อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี เก้า อี แปด ซี อี ศูนย์ บี เก้า อี แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด อี แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี เก้า อี แปดสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี แปด เก้า อี อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสอง อี ศูนย์ บี แปด อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เก้า บี อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด อี แปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบหก อี ศูนย์ บี แปด เอ บี อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด อี แปดสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้า บี อี ศูนย์ บี แปด อี แปด เอฟ อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี เก้า อี แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เอ เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี แปด เอ แปด บี อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี ห้า อี ศูนย์ บี แปด เอ ซี อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ บี แปด เอ สาม อี ศูนย์ บี แปด บี สอง อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ บี แปด เอ ห้า ซึ่งอาจจุดประเด็นเรื่องการเมืองกับกีฬาที่ผสมกันทำให้เราต้องคิดถึงว่าการตัดสินใจแบบนี้ส่งผลกระทบต่อกีฬาโลกอย่างไรบ้าง โซนตะวันตก อัล วาห์ดา ยู เอ อี เอาชนะอัล ดูฮาอิล กาตาร์ สามถึงหนึ่ง ชัยชนะที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของทีมจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในการเล่นเกมบุก อันชอต้าแบกแดด อิรัก แพ้อันอิติฮัด ซาอุดีอาระเบีย หนึ่งถึงสี่ ทีมซาอุแสดงฟอร์มโดดเด่นด้วยการทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง อันชาจา ยู เอ อี แพ้แทรกเตอร์ อิหร่าน ศูนย์ถึงห้า ความตกใจเมื่อทีมอิหร่านถล่มประตูทีม ยู เอ อี ได้อย่างสบายนี่อาจสะท้อนถึงการเตรียมตัวที่แตกต่างกัน อันอาลี ซาอุดีอาระเบีย ชนะอันการาฟา กาตาร์ สี่ถึงศูนย์ อีกหนึ่งเกมที่ทีมซาอุครองเมืองด้วยความเหนือชั้น ชาบาบอันอาลีดูไบ ยู เอ อี เอาชนะนาซาฟ อุซเบกิสถาน สี่ถึงหนึ่ง ชัยชนะที่ช่วยให้ทีม ยู เอ รักษาตำแหน่งในตารางได้ดี อันฮิลาน ซาอุดีอาระเบีย ชนะอันซาด กาตาร์ สามถึงหนึ่ง ทีมยักษ์ใหญ่จากซาอุยังคงรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอยู่ ภาพเครดิต บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผู้เข้าชม หนึ่งสามเก้าแปด แท็กที่เกี่ยวข้อง เอส ลีด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปราสาทสายฟ้า เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีกล่าสุด และนี่คือจุดที่ผู้คนส่วนใหญ่มักจะมอง